รัฐมนตรีว่าการยุติธรรมวิ่งรอกสองอำเภอร่วมงานแห่พหุวัฒนธรรมทอดผ้าป่าและรับฟังมวลชนแก้ยาเสพติดระบาดย้ำเงินดิจิตอลวอลเล็ตสร้างความเจริญให้ชุมชนเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยนายกูเฮงยาวอาหซันเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลตำรวจโทพัฒนวุฒิอังคณาวินที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนายธนาวิทย์ชยานุพงศ์ คณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคประชาชาติพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้นำศาสนาและกลุ่มสตรีมุสลิมได้ร่วมขบวนแห่ช้างหก เชือกพร้อมด้วยนางรำจากพื้นที่สามอำเภอคือสุไหงโกลกสุไหงปาดีและตากใบจำนวนกว่าห้าร้อยคนไปตามถนนซึ่งมีระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรซึ่งการนี้พันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมและคณะได้ขึ้นขี่ช้างเพื่อร่วมขบวนแห่พหุวัฒนธรรมเนื่องในงานทอดผ้าป่าสามัคคีที่ชาวไทยพุทธและมุสลิมได้ร่วมกันแสดงออกถึงวัฒนธรรมอันดีงามตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันแถมยังได้รับความสนุกสนานและเสียงหัวเราะที่หาดูได้ยาก เพื่อนำไปสมทบทุนในการบูรณะซ่อมแซมอาคารเสนาสนสงฆ์ที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาพันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมและคณะได้เดินทางไปยังอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบูกิจประชาอุปถัมภ์อำเภอเจาะไอร้องเพื่อรับฟังการแก้ไขปัญหายาเสพติดจากเสียงของประชาชนในพื้นที่ตอบูกิจซึ่งมีกลุ่มประชาชนผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นและกลุ่มสตรีเข้าร่วมงานจำนวนกว่าห้าร้อยคนที่อาสารวมใจกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติโดยมีพลเอกวิชาญสุขสงฆ์ประธานยุทธศาสตร์การแก้ปัญหายาเสพติดภาคประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามนโยบายของกระทรวงยุติธรรมที่ได้ขึ้นกล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบจริงจังและมีนางสาวคอลิเยาะฮาหีแกนนำสตรีและเป็นอาสาคลายทุกจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ขึ้นกล่าวบนเวทีสะท้อนถึงปัญหายาเสพติดที่ส่งผลทำให้ครอบครัวตนเองต้องแตกแยกและหย่าร้างซึ่งถือว่าเป็นมหันตภัยบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติและครอบครัวซึ่งโครงการชาวบ้านอาสาร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดในครั้งนี้บรรลุผลลุล่วงตามเป้าหมายที่วางไว้เป็นความร่วมมือร่วมใจของกลไกสำคัญสำคัญหลายหน่วยงานที่ปฏิเสธไม่ได้คือพันเอกเฉลิมชัยสุทธินวลผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและสิทธิมนุษยชนกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าที่มีจิตวิทยาในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชาวบ้านจนเล็งเห็นความสำคัญที่เป็นตัวบ่อนทำลายสังคมอันอบอุ่นของครอบครัวยิ่งงอเสพยิ่งทำให้ผู้ค้าร่ำรวยส่วนครอบครัวมีแต่ฐานะจมลงและนายชัยยงมณีรุ่งสกุลประธานการสื่อสารสร้างความเข้าใจเป็นผู้ประสานงานระหว่างภาคเอกชนกับกรมนภาคสี่สนให้มีแนวคิดในทิศทางเดียวที่นำไปสู่ความร่วมมือ ส่วนพันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมได้ขึ้นกล่าวพบปะพี่น้องประชาชนพอสรุปใจความว่ากระทรวงยุติธรรมเลยมีดำริจัดตั้งให้มีคณะทำงานแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนใต้ภาคประชาชนเพื่อมาปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวเช่นให้มีการจัดตั้งสถานบำบัดเอกชนหรือของรัฐเพิ่มขึ้นหรือจัดให้มีสถานบำบัดที่มีอยู่แล้วดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายและจัดงบประมาณลงไปช่วยเหลือเพื่อให้มีสถานบำบัดเพียงพอมีการดูแลคนที่ติดยาเหล่านี้ให้หายจากการติดยาและกลับคืนสู่สังคมฝึกฝนอาชีพได้ทอ มัมหากินและจะได้การตอบรับจากสังคมกลับมาสู่ความอบอุ่นของพ่อแม่และเป็นคนดีของสังคมต่อไปด้านพันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมกล่าวว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนยังมีรายได้น้อยซึ่งรัฐบาลจำเป็นต้องออกมาแก้ไขซึ่งในระหว่างที่รอโครงการของรัฐบาลดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งสามารถสร้างความเจริญให้กับชุมชนในท้องถิ่นและเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนเนื่องจากว่าใช้คนในพื้นที่เป็นฐานซึ่งการพัฒนาในลักษณะนี้ซึ่งปกติแล้วที่ผ่านมาโครงการต่างๆจะไปส่วนกลาง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และขยายสู่ท้องถิ่นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมซึ่งเป็นเรื่องที่กระทบกับเศรษฐกิจชุมชนโดยเฉพาะในจังหวัดนราธิวาสถ้าดูในเรื่องของการศึกษานั้นถึงแม้ว่าเราจะมีพื้น ฐานการศึกษาภาคบังคับแต่ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำที่ไม่ได้เรียนหนังสือเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูรวมแล้วการศึกษาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการศึกษาต่ำกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานที่รัฐบาลให้เรียนฟรีซึ่งเป็นปัญหาที่กระทบโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการศึกษาซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้รับการศึกษาก็จะหันไปติดยาเสพติดและคนที่ติดยาเสพติดก็จะติดคุกตามมา ซึ่งมาจะเป็นวงจรที่ไม่สามารถแก้ไขได้โดยในเบื้องต้นจะต้องทำในหลายๆเรื่องพร้อมกันซึ่งขณะนี้รัฐบาลได้ดำเนินงานมาได้หกเดือนแล้วและอีกหกเดือนข้างหน้าจะต้องดำเนินนโยบายที่เป็นผล ซึ่งในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเรื่องแรกที่จะต้องดำเนินการคือเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้นจะต้องมาแก้ไขกับประชาชน โดยในวันนี้เราได้เชิญภาคส่วนราชการมารับฟังประชาชนที่สะท้อนในเรื่องของยาเสพติดว่าเป็นอย่างไรและจะแก้ไขอย่างไรซึ่งเรายังคงเชื่อมั่นว่าชุมชนหรือหมู่บ้านเป็นชัยชนะเพื่อให้เกิดความสันติสุขซึ่งเราจะพยายามยกระดับในส่วนนี้ซึ่งนอกจากจะแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วจะต้องแก้ปัญหาการกระทำผิดของผู้มีอิทธิพลต่างๆที่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ซึ่งยาเสพติดจะเดินเองมาไม่ได้จะต้องมีคนพามาปฏิตาโหนดกระโทกผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงานเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
ภาพชีวิตของประชาชนเนี่ย เรายังมีรายได้น้อย แล้วก็ประสบปัญหาซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาล จำเป็นต้องมาแก้ไข เนื่องจากว่า ในระหว่างที่รอโครงการ ของรัฐบาล ดิจิทัลวอลเล็ตที่ที่จะเกิดขึ้นนั้นนะซึ่งในโครงการนี้จะมีจุดดีก็คือเป็นการ สร้างความเจริญให้กับชุมชนท้องถิ่นเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนเนื่องจากว่าใช้พื้นที่ และใช้คนในพื้นที่เป็นฐานบ้านไหนมี สิบคน ถ้าเกิดว่าในสิบคนอยู่ในเกณฑ์ อายุสิบหกขึ้นไปก็จะได้แสนบาทลักษณะนี้ซึ่งซึ่งไอการพัฒนาลักษณะนี้เราเราเกิดขึ้นน้อยเพราะปกติเราจัดงบประมาณให้กับประเทศเนี่ยอย่างสามล้านล้านสี่แสนเนี่ยปรากฏว่าเป็นงบจากส่วนไปส่วนกลางและส่วนภูมิภาคสัก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปท้องถิ่นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ คือมันเลยทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่น่าจะมีมิติของเศรษฐกิจชุมชน แล้วก็โดยเฉพาะในครั้งนี้โดยจังหวัดนราธิวาสเนี่ย ถ้าดูในเรื่องของการศึกษา แม้แต่เราจะมีการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาบังคับ กำหนดไว้แต่ก็ ตัวเลขหนึ่งก็คือผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยนะ เป็นคนไม่ได้เรียนหนังสือเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ถ้ารวมๆประมาณเกือบ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการศึกษาต่ำกว่าการศึกษา ขั้นพื้นฐานที่รัฐบาลจ่ายเงินให้เรียนฟรีนะดังนี้จึงจึงมีปัญหาทั้งด้านด้านการศึกษาและปัญหาที่กระทบมาอีกทีก็เรื่องยาเสพติดนะ ดังนั้นจะเห็นว่าการศึกษาก็จะทำให้คนถ้าคนไม่มีการศึกษาก็จะไปติดยาเสพติด แล้วคนติดยาเสพติดก็ไปติดคุกมันจะเป็นวงจรที่แก้ไม่ได้